ปัญหาน้ำนี่มันขาดแคลน
ขาดแคลนน้ำค่ะ
น้ำไม่พอครับ
มันน้ำบ่พอจ้ะ
น้ำก็น้อย
น้ำไม่เพียงพอ
น้ำบ่พอ
มันไม่มีน้ำ
ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ ไม่มีรายได้อะไรเลยค่ะ
ก็ถ้าเป็นไปได้แล้วก็อยากให้ทางรัฐมาช่วยเหลือหน่อย คือทำยังไงก็ได้ขอให้มีน้ำ
ในช่วงฤดูการเพาะปลูกพืชฤดูแล้งแต่ละปี พบว่าสถานการณ์น้ำต้นทุนตามแหล่งน้ำต่างๆ มีปริมาณจำกัด คณะกรรมการบริหารการขับเคลื่อนงานนโยบายสำคัญ และการแก้ไขปัญหาภาคเกษตร โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มีมติเห็นชอบแผนการบริหารจัดการน้ำฤดูแล้ง และการเตรียมพร้อมรับมือ ซึ่งกำหนดให้บริหารจัดการน้ำให้สอดคล้องกับปริมาณน้ำต้นทุนที่มีอยู่ จากนโยบายดังกล่าว กรมส่งเสริมการเกษตร ได้จัดทำโครงการที่เน้นส่งเสริมการปลูกพืชใช้น้ำน้อย และส่งเสริมองค์ความรู้ด้านการใช้น้ำอย่างรู้คุณค่าจำนวน 3 โครงการ ประกอบด้วย 1. โครงการส่งเสริมการเพิ่มประสิทธิภาพการใช้น้ำในระดับไร่นา เป็นโครงการที่ส่งเสริมให้เกษตรกร มีความตระหนักถึงการใช้น้ำอย่างรู้คุณค่า และมีความรู้ในการใช้น้ำอย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยระบบการให้น้ำแก่พืชที่ถูกต้อง 2. โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร กิจกรรมเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตข้าวโพดเลี้ยงสัตว์หลังฤดูทำนา เน้นการส่งเสริมความรู้ให้กับกลุ่มเกษตรกร ผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์หลังฤดูทำนา พร้อมทั้งจัดทำแปลงเรียนรู้ โดยในทุกระยะการผลิตจะมีนักส่งเสริมการเกษตรคอยเป็นพี่เลี้ยง และให้คำแนะนำตลอดโครงการ รวมทั้งมีการเชื่อมโยงเครือข่าย ผู้รับซื้อผลผลิตข้าวโพดเลี้ยงสัตว์หลังฤดูทำนา และ 3. โครงการพัฒนาศักยภาพกระบวนการผลิต กิจกรรมส่งเสริมการปลูกพืชหลากหลายฤดูนาปรัง เพื่อสนับสนุนการประกอบอาชีพของเกษตรกร ในช่วงที่น้ำต้นทุนมีปริมาณจำกัด พร้อมเชิญชวนให้พี่น้องเกษตรกรที่สนใจเข้าร่วมโครงการ ด้วยเล็งเห็นถึงประโยชน์ที่เกิดขึ้น จากการปรับเปลี่ยนไปปลูกพืชอื่น ทดแทนการปลูกข้าวรอบที่ 2 ซึ่งเป็นพืชที่มีความเหมาะสมกับสภาพพื้นที่ และมีตลาดรองรับ
สำนักงานเกษตรจังหวัดสกลนคร พร้อมที่จะสนับสนุนให้พี่น้องเกษตรกรปลูกพืชใช้น้ำน้อย หรือว่าเข้าร่วมโครงการต่างๆของภาครัฐ เช่น โครงการส่งเสริมการเพิ่มประสิทธิภาพการใช้น้ำในระดับไร่นา โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตข้าวโพดเลี้ยงสัตว์หลังฤดูทำนา และโครงการส่งเสริมการปลูกพืชหลากหลายฤดูนาปรัง ตามนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และกรมส่งเสริมการเกษตร เพื่อเป็นทางเลือกให้กับพี่น้องเกษตรกรในการ ปลูกพืชอื่นทดแทนการปลูกข้าวรอบที่2สำนักงานเกษตรจังหวัดสกลนคร และสำนักงานเกษตรอำเภอได้เร่งประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้และด้านการตลาดให้พี่น้องเกษตรกรได้รับทราบข้อมูลข่าวสาร ด้านสถานการณ์น้ำในแต่ละพื้นที่อย่างชัดเจน แนวโน้มความต้องการของตลาดนะครับแหล่งรับซื้อพืชฤดูแล้ง และคำแนะนำให้เกษตรกรปฏิบัติดูแลรักษาพืชในช่วงฤดูแล้ง โดยจะมีเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรในพื้นที่พร้อมให้คำแนะนำและเป็นพี่เลี้ยงให้กับ พี่น้องเกษตรกรตลอดโครงการครับ
สำหรับเกษตรกรที่ยังไม่เคยปรับเปลี่ยนไปปลูกพืชชนิดอื่น เจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรในทุกพื้นที่ พร้อมให้คำแนะนำและให้ความรู้ในการเลือกปลูกพืชที่เหมาะสมกับศักยภาพของพื้นที่ เน้นการเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้น้ำเพื่อการเพาะปลูก ซึ่งจะช่วยลดผลกระทบจากภัยแล้งได้ในระดับหนึ่ง เพื่อประกอบการตัดสินใจและวางแผนการผลิตในรอบการเพาะปลูกถัดไป หากสนใจเข้าร่วมโครงการ สามารถสอบถามรายละเอียดของแต่ละโครงการ ได้ที่สำนักงานเกษตรจังหวัด และสำนักงานเกษตรอำเภอใกล้บ้านท่าน